สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลี เทศนา รหัสนักศึกษา 62-114710115 วิดีโอชุดนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวัฒนธรรมดิจิทัล วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอเรื่อง โลกดิจิทัลที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ด้านอัตลักษณ์ดิจิทัล โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. เรื่องราวเนื้อหาด้านอัตลักษณ์ดิจิทัล 2. ผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน 3. เสนอวิธีการหรือแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น 1. เรื่องราวเนื้อหาด้านอัตลักษณ์ดิจิทัล อัตลักษณ์ดิจิทัล คือ ความสามารถในการสร้างและการจัดการตัวตนออนไลน์ของผู้ใช้งาน การรับรู้ตัวบุคคลในสื่อออนไลน์ และการมีส่วนร่วมในการจัดการผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสื่อออนไลน์ ซึ่งในทักษะนี้ประกอบด้วย 1. การเป็นพลเมืองดิจิทัล 2. การเป็นผู้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ดิจิทัล 3. การเป็นผู้ประกอบการดิจิทัล อัตลักษณ์และตัวตนในการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัล ถ้าให้ความหมายอัตลักษณ์ตัวตนอย่างง่ายๆก็หมายถึง การบ่งบอกตัวตนที่อยู่ในโลกไซเบอร์ว่าเป็นใคร อัตลักษณ์ตัวตนมีความสำคัญอย่างยิ่งในวิถีชีวิตใหม่ เพราะต้องแสดงตัวตนเพื่อการเข้าใช้งานออนไลน์ต่างๆ เช่น การลงชื่อเข้าใช้อีเมล การทำธุรกรรมทางการเงิน ในการทำกิจกรรมบนโลกไซเบอร์หลายอย่าง ต้องมีการยืนยันตัวตนและพิสูจน์ตัวตน การพิสูจน์และตรวจสอบตัวตนได้ก็เพราะหน่วยงานที่ให้บริการสถาบันองค์กรต่างๆ เช่น รัฐบาล ธนาคาร บริษัทที่เราติดต่อด้วย ต้องมีอัตลักษณ์ตัวตน เราเป็นผู้ดูแลอัตลักษณ์ดิจิทัลของเรา เพื่อให้ตรวจสอบและยืนยันว่าเราเป็นใคร จึงจะอนุญาตให้ทำกิจกรรมที่ให้บริการ เราเองก็ยังต้องไว้วางใจให้หน่วยงานเหล่านี้ ดูแลและปกป้องเราในการใช้บริการ การทำกิจกรรมในโลกไซเบอร์บางกิจกรรม ผู้ให้บริการจำเป็นต้องรู้ตัวตน จากข่าวที่พบเห็นบ่อยๆ ที่พบว่ามีมิจฉาชีพได้ทำการปลอมตัว และมั่วจนทำให้เกิดความเสียหาย และทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจในการใช้งาน การกำหนดอัตลักษณ์ตัวตนที่ไม่รัดกุมทำให้เกิดความเสี่ยง ความสำคัญของอัตลักษณ์ดิจิทัลจึงเป็นเรื่องที่น่ากังวล เพราะมีระบบให้บริการบางระบบขาดรูปแบบการระบุตัวตนที่ได้มาตรฐาน และเชื่อถือได้ สะท้อนความน่าเชื่อถือสำหรับระบบงานและขาดความเชื่อมั่น 2. ผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน กล่าวคือ เด็กและเยาวชนใช้สื่อดิจิทัลเพื่อตอบสนองความบันเทิง ทั้งนี้สื่อดิจิทัลมีคุณประโยชน์และโทษกับผู้ใช้งาน หากใช้งานสื่อดิจิทัลในทางที่ถูกวิธี จะเกิดผลดีกับผู้ใช้งาน เช่น การค้นคว้าข้อมูล การแสดงความคิดเห็นและการสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว แต่ในทางตรงกันข้าม หากใช้สื่อดิจิทัลที่ผิดวิธี จะเกิดผลเสียกับผู้ใช้งาน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน เปิดรับเนื้อหาจากเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม และมีความรุนแรง เช่น เว็บไซต์เนื้อหาที่มีความลามกและอนาจาร คลิปวิดีโอที่มีภาพและเนื้อหาที่มีความรุนแรง เกมออนไลน์ที่เน้นความรุนแรง และการเล่นพนันออนไลน์ปัญหาใหญ่ในสังคมไทย และจากผลสำรวจของสถาบันเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิต พบว่าในปี พ.ศ. 2556 มีเด็กติดเกมมากถึง 2.5 ล้านคน จากเด็กและเยาวชนจำนวน 18 ล้านคน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจึงถือได้ว่าปัญหาเด็กติดเกมในปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตและทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น โดยพฤติกรรมของเด็กที่ติดเกมมักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าว ชอบหนีเรียน มีปัญหาการเรียนตกต่ำ ไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรม ชอบเล่นเกมอยู่แต่กับบ้าน มีอารมณ์แปรปรวนง่ายและติดเพื่อนมากในขณะที่เด็กบางรายถึงขั้นทำร้ายตนเอง หรือพ่อแม่เมื่อถูกห้ามไม่ให้เล่นเกม ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ถือว่าเข้าข่ายติดเกมอย่างรุนแรง รวมถึงมีพฤติกรรมต่อต้านสังคม เช่น ชอบความรุนแรง ชอบเก็บตัวเอง และชอบหมกมุ่นอยู่กับสื่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา จึงส่งผลให้การพัฒนาทางสมองรวมถึงความคิด จินตนาการ และพฤติกรรมการเรียนรู้ของเด็ก และนอกจากนี้ยังพบว่าเยาวชนที่เป็นกลุ่มนักเรียนมีพฤติกรรมเสพติดสื่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์ในปริมาณที่มากจนเกินไป จึงส่งผลกระทบกับปัญหาด้านการเรียนมากที่สุด 3. เสนอวิธีการหรือแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น โดยส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็ก การรู้เท่าทันดิจิทัล สามารถในการใช้งานคอมพิวเตอร์เพื่อการผลิตเนื้อหาดิจิทัล และการสื่อสารกับบุคคลอื่น ๆ ผ่านเทคโนโลยีสื่อดิจิทัล หากผู้ใช้งานสื่อดิจิทัลมีทักษะการรู้เท่าทันดิจิทัล จะส่งผลให้สามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและสร้างสรรค์ ทั้งนี้ผู้เขียนสามารถแบ่งการส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็กตามระดับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดังนี้ 1. ระดับครอบครัว บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็กในระดับครอบครัว คือ ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ โดยผู้ปกครองควรสร้างทักษะให้เด็กรู้จักใช้สื่อดิจิทัลอย่างเกิดประโยชน์และสร้างสรรค์ เพื่อเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีในยุคดิจิทัล ของการรู้เท่าทันดิจิทัล โดยผู้ปกครองควรแนะนำการใช้สื่อดิจิทัลแก่เด็กและเยาวชน อย่างใกล้ชิดและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กด้วยการปลูกฝังและอบรม 2. ระดับสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถาบันควรกำหนดนโยบายและส่งเสริมให้มีการนำหลักสูตรการรู้เท่าทันดิจิทัลให้กับนักเรียนโดยบรรจุไว้ในแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียน เช่น ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา และอุดมศึกษา เป็นต้น 3. ระดับกระทรวงและหน่วยงานราชการ กระทรวงศึกษาธิการควรกำหนดนโยบายเกี่ยวกับการสร้างหลักสูตรการรู้เท่าทันดิจิทัล เพื่อใช้แนวทางการส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็กและเยาวชนของประเทศไทย และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ควรมีการจัดตั้งคณะทำงานรณรงค์การเผยแพร่ความรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลในระดับประเทศ 4. ระดับผู้ให้บริการสื่อดิจิทัล การส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็ก ในส่วนผู้ให้บริการสื่อดิจิทัลนั้น ควรผลิตและเผยแพร่เนื้อหาในสื่อดิจิทัลอย่างมีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งให้ผู้บริการสื่อดิจิทัลควรเป็นตัวกลางระหว่างภาคราชการกับภาคประชาชนในการส่งเสริมการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลและผู้ใช้งาน 5. ระดับเครือข่ายประชาสังคม เครือข่ายภาคประชาสังคมในการส่งเสริมการรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็กในประเทศไทย สถาบัน สื่อ และการสร้างสรรค์ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันเด็กเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผ่านสื่อดิจิทัลและสื่อใหม่ สรุปได้ว่าการส่งเสริมการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลสำหรับเด็ก ประกอบด้วย การมีส่วนร่วมของหลายภาคส่วน ได้แก่ ครอบครัว สถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา ภาคราชการ ผู้ให้บริการสื่อดิจิทัล และเครือข่ายภาคประชาสังคม บทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้การรู้เท่าทันดิจิทัลเป็นอย่างมาก เพราะมีส่วนในการผลักดันให้เกิดกระบวนการเรียนรู้และการป้องกันการเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในสื่อดิจิทัลของเด็ก สรุป สถานการณ์การใช้สื่อดิจิทัลของเด็กและเยาวชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการใช้งานเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่มีการใช้ประโยชน์สื่อดิจิทัลเพื่ออำนวยความสะดวกในด้านการสื่อสาร ด้านการศึกษา ด้านความบันเทิง และด้านอื่น ๆ แต่หากผู้ใช้งานรู้ไม่เท่าทัน หรือขาดทักษะการรู้เท่าทันดิจิทัล หรือใช้สื่อดิจิทัลในทางที่ไม่ถูกต้อง และไม่สร้างสรรค์ จะส่งผลเสียต่อตัวผู้ใช้งาน อาจก่อให้เกิดปัญหาด้านสังคมต่างๆ เช่น การถูกหลอกลวงในสื่อออนไลน์ การถูกกลั่นแกล้งในโลกออนไลน์ การติดการพนันออนไลน์ การเสพติดเกมออนไลน์ และอื่น ๆ ซึ่งปัญหาเหล่านี้ล้วนส่งผลให้เด็กขาดความรู้ ความเข้าใจ รวมถึงทักษะการใช้งานสื่อดิจิทัลอย่างถูกวิธีและสร้างสรรค์ เนื่องจากขาดการดูแลเอาใจใส่ เลี้ยงดู การอบรม และให้คำแนะนำการใช้สื่อดิจิทัลอย่างปลอดภัย จากผู้ปกครองหรือผู้ใกล้ชิด ดังนั้นจึงควรมีการสอนทักษะดิจิทัลสำหรับเด็กในยุคดิจิทัล ประกอบด้วย ทักษะการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง ทักษะการจัดการเวลาหน้าจอ ทักษะการจัดการกับการคุกคามบนโลกออนไลน์ ทักษะการจัดการความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ ดิฉันขอจบการนำเสนอเรื่องโลกดิจิทัลที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ด้านอัตลักษณ์ดิจิทัล ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ